ผมคือไกด์ของทุกคนนะครับทุกคนตามผมมาครับจะพาไปที่รถของเรานะครับนี่ครับนี่คือโชเฟอร์ของเรานะครับใส่ชุดไก่เป็นอะไรที่ยินดีต้อนรับทุกคนมากรถนี้บรรจุได้
โอ้เขาโดดงานนะเนี่ย
จะไปไหนครับจะไปไหน
อ๋อไปปลูกกัญชาสวดมนต์ปลูก
ไปไหนนะครับ
เอาไกด์ทำไม
ป่าโดดตึกฆ่าคนขอหวยเผาป่าขอฝนคุ้ยขยะขุดสมบัติฆ่าหมาดำน้ำปลูกกัญชาไหว้พระไปไหนก็ไป
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราไปตามเพื่อ
เฮ้ยไกลไกล
รอด้วยโอ้โหโชเฟอร์ยังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอหมาด้วยหมาเราไปด้วย
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เออโอเคไป
อ่า
เดี๋ยวเร็ว
เร็ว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 
เดี๋ยวเฮ้ยใครวะน่ะโอ้โหเฮ้ย GTA TARO แฟนคลับเราโอ้โหล่วงไปแล้วเฮ้ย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 รอด้วย
ไปไหนก่อนไปไหนก่อน
เอาเฮ้ย
โอ้โหมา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 นี่เลยมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยเดี๋ยวโดดขึ้นเดี๋ยวโดดขึ้นแบบแบบเท่
เหลือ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 
ใครมีรถสี่ประตูก็เอา
ๆมันจะตกเอานะเนี่ย
จะไปไม่ไปเนี่ย
หัวฟูทำไมหัวฟู
แม่งละ
ไปก็ได้
หัวฟูทรงผมสองไม่รอแล้วไปไปไปเท่าที่ไปได้ไปเลยใครล่วงก็ปล่อยเขาไว้ที่นี่โอ้โหไปเหยียบเขาทำไมอ่ะโอ้โหโชเฟอร์ของเราเนี่ยไม่ไหวเลยนะอยากตายหมดคันป่ะ
ไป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 
ถึงยอดเยี่ยม
อ้าวดูโดนหมาขู่ด้วยดูดิ อยากตายหมดคันป่ะนี่ครับเหลือนมากครับตาสีฟ้าแล้วก็มีผ้าพันคอที่
ไปหาไปนี่
โอ้โ
อะไรเนี่ย
ใช้ได้อยู่เดี๋ยวเจอเนี่ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกระจงของน้อยของเราใช่ไหม
หได้กลิ่นกัญชาร่างกายเลยเนี่ย
เราต้องไปทำตามสคริปต์
จะเห็นซูเปอร์ดิฟอ่ะ
โชเฟอร์ drift ทำไมเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าขับมาเร็วพอสมควรนะอันดับแรกนะสวดมนต์
เสียงที่มันโหดร้าย
สวดมนต์ได้ปืนเทคเก้ามาแล้วก็ขอหวยขอหวยอ่ะอ่ามีคนได้เลขไม่ซ้ำกันนะได้เบอร์ได้เลขห้างี้ต้องซื้อเลยไหม เลขห้า เลขห้าซื้อแล้ว เรียบร้อย ไป
มีรถผมฮะรถระเบิด
ไปเร็วขึ้นรถ
โชเฟอร์ มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
เอาคือคันไหน
มันจะขึ้นได้
เฮ้ยคันใหญ่คันใหญ่ไหมคันใหญ่คันนู้นคันนี้
เหรอ โดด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 ขึ้นโดดขึ้นอึบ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 โอเคไป
กระโดดข้างหน้า
ไปเลย
ไปไหมครับ
ไม่ต้องรอใครแล้วโอ้โหนี่มาด้วยความเร็วสูง
ไปเลยมั้ย
ลดความ
เลื่อนเลื่อน
ไปเลยไม่ต้องรอใครแล้วโชเฟอร์ไปเลยเร็ว
พี่ออกรถแล้วนะ
ออกรถเลยเร็ว
ไปจริงๆแล้วเด้อ
ออกรถออกรถออกรถได้แล้วมันเสียเวลาเร็วๆทุกคนรออยู่เร็ว โอ้โห ไอห่าต้องชี้แก๊สมาต่ออีกคืออะไรวะแอดถือดาบที่มือสองดาบไงเฮ้ยนั่นมัน นี่คือช็อตที่หล่อที่สุดแล้วตอนนี้โห
ไม่
ไม่รอรถอื่นเลย
บักหัวล้านโอเคเราจะไปไหน
ไปไหนต่อนะ
เราดูสคริปต์แป๊บอ้าวต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวโชเฟอร์จะพาไปไหนเนี่ยฮะโชเฟอร์รถควันออกแล้วเนี่ยร้อนมันร้อนตีนเนี่ยซ่อมรถหน่อย
ออกไปดำน้ำ ไปดำน้ำ ดำน้ำดำน้ำ
ดำน้ำ
ดำน้ำโอเคไปเลยโชเฟอร์ของเรานี่ได้ข่าวว่าขายกัญชาใช่ไหม
สคริปต์อยู่
นี่บ้าเปล่า
เฮ้ยจำเสียงได้เนี่ยขายกัญชาให้พี่หมีอยู่วันนั้นเนี่ยเออ นี่เนี่ยขับดีหน่อยเนี่ยโอ้เขาเนี่ยเขาเสียวตกกันเนี่ยขอให้มันดีๆหน่อยอ่า
แต่เราหมุนไปก็ต้อง
มาดำน้ำ
ดำน้ำดำน้ำ
เดี๋ยวนี้เรามาดำน้ำกัน
ดำน้ำ
โอเคทุกคนครับดำน้ำครับโอ้โหดำน้ำ มาดำนะโอ้โหมีมีโมลทอฟปลาด้วยครับ
โอ้โห Amazing
นี่
Amazing
มัน Amazing มัน Amazing โอ้โห
Amazing Amazing
นั่นมันเต่านั่นมันเต่านี่โอ้โหเฮ้ยจุ๊บเราเจอเต่าเอ้ยสวัสดีเจ้าเต่าน้อย เฮ้ยเฮ้ยแหลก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  โอ้ใครเอารถมาจมน้ำเนี่ยโอ้โห
ฉลาม
เอารถมาจมน้ำทำไม
โอ้ยปลาฉลามปลาฉลาม
ปลาฉลามเอาเอาหนีก่อนปลาฉลามโอ้โหไม่อยู่แล้วเฮ้ยพวกเราระดมยิงไป แล้วปลาฉลามเร็ว ไปฆ่าปลาฉลามไปฆ่าปลาฉลามดิพวกเราฆ่าปลาฉลามเร็วโอ้โห นี่ นี่มันต้องระดม โอ้ยิงเฮ้ยยิงปลาฉลามครับยิงปลาฉลามเร็วโอ้ปลาฉลามบุกอ้าวอ้าวโอ้ปลาฉลามมันหนีไปแล้วเห็นไหมโอ้ไม่ทันงานเลย
เฮ้ยวัวอยู่ในน้ำ
ปลาเฮ้ยอย่าไปทำร้ายวัวมันวัวมัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวให้ขึ้นก่อนดิให้ขึ้นก่อนดิ
มาแล้วขึ้นรถเรา
ทำไมมันโดดขึ้นไม่ได้วะเนี่ยฮึบอึไปพร้อมแล้วโชเฟอร์ไปเลยโอ้โห แต่ละคนนี่
ใครตกปลาเนี่ย
ได้ว่าเออซ่อมรถอะไรโอ้โชเฟอร์ของเราไปไหนต่อโชเฟอร์โชเฟอร์โชเฟอร์พาขับไปไหนเนี่ยฮะตกปลาเฮ้ยไปตกปลากันไอ้ที่นี่แหละที่นี่แหละบรรยากาศดี
ไม่ไม่ปลูกกัญชา
อ้าวปลูกกัญชาเหรอโอเคปลูกกัญชาเดี๋ยวเราจะไปปลูกกัญชากันนะครับจากนั้นหลังจากนี้ไปปลูกกัญชาปลูกกัญชาไปเออที่ไหนล่ะขับดีๆเดี๋ยวโอ้โหขับช้ามากเลยรอบนี้ขนาดรอบไปวัดยังขับแป๊บเดียวอะไรกันเนี่ยโชเฟอร์ของเรานี่รู้สึกว่าจะรวนแล้วง่วงนอนหรือเปล่าโชเฟอร์
เออควันบังตา
เออ เออไหวหรือเปล่าควันบังตาเหรอซ่อมนี่ซ่อมรถเดี๋ยวโอ้โห โอเคซ่อมรถให้แล้ว
เออเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย ตกนี่นี่เอาเบ็ดตกปลามาตกบนรถเลยซ้อมไงนี่ซ้อมใครท้าดวลเนี่ยโอ้โหใครมันท้าดวลมาตอนนี้ไม่ละดวลหรอก เฮ้ยหมาเห่าหมาที่ไหนเห่าวะนี่ไอ้ไอ้ไอ้ด่างตัวดำเนี่ยเอ้ยอย่าเห่าดิ
บ้านใครเห่าวะเฮ้ย
โอ้อย่าอย่าเห่ายังไม่หยุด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 เห่าอีกเหรอยัง เดี๋ยวฆ่าทิ้งจริงๆนะ
<laughs>
นี่ต้องมีสเต็ปขับรถจริงๆ
บอยนี่
เดี๋ยวขับรถต้องมีสเต็ปด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาปลูกกัญชานี่ต้องต้องปลูกบนเขาเหรอมันเป็นเคสเหรอ
ดูรถทั้งวันปะเนี่ย
อ่ะเฮ้ยโชเฟอร์
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ปลูกกัญชาอะไรบนเขาเนี่ยมันจะขึ้นเหรอเนี่ยอ้าว
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ้นี่มันมาได้ไงอ๋อมันจะปลูกกัญชาได้ไหมเนี่ย
อ้าวใครตกรถ
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิตรงไปตรงไป เออเฮ้ยมันจะมีที่ปลูกไหมเอ้ยเจอที่ปลูกแล้วนั่นไงนั่นแหละนั่นแหละ
มันต้องงัด
ปลูกกัญชาเสร็จก็เผาป่าเลย
ใช่เลยตรงนี้แหละตรงที่เราตามหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันคือที่ปลูกกัญชาเฮ้ยทุกคนลงเฮ้ยมาถึงจนได้นะเฮ้ย
เผาป่าด้วยเผาป่า
เอ้ยเราจะมาเผาป่าพร้อมปลูกกัญชานะโอเคทุกคนพร้อมพร้อมใช่ไหมพร้อมยัง
แน่นอน
พร้อมยังทุกคนไปเอาเตรียมเมล็ดกัญชามาลูก
อืม พร้อมพร้อมพร้อม ไม่เพื่อนเราต้องตายตาย
เดี๋ยวไปปลูกก่อนเดี๋ยวไปปลูกก่อน
รถหาย
ซื้อตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอไปปลูกขอไปปลูกคนแรกก่อนนะปลูกกัญชา นะครับเราต้องปลูกทำเลที่ดีที่สุดเขาว่ากันว่าทำเลที่ดีที่สุดมันเป็นตรงมุมเนี่ย ปลูกกัญชาเฮ้ยอย่ามาปลูกทับนะปลูกกัญชาเรียบร้อยเฮ้ยทุกคนปลูกยังปลูกดิโอ้โห ปลูกดิปลูกกัญชาดิ
เลย
อย่าปลูกทับกันดิเออเนี่ยเนี่ยปลูกปลูกปลูกเร็วเร็วเราจะไปต่อแล้วเราไปไปทำอย่างอื่นกันแล้วเออปลูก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 เข้าไปเออนี่คือ
โอ้ปลูกกัญชาจนตายเลยเหรอเนี่ย
นี่
โดนยิง
เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ พวกเราจะปากไปแล้วพวกเราก็ นี่เผาป่ากันแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอเผาเผาป่าก่อนเอ้า
ปลูกกัน
โอ้โหมันจะยิงทำไมเนี่ย
บอสก็โด
โอ้โห เนื่องจากโดนคนในแก๊งตัวเองยิงนะ ก็ไล่ออกจากแก๊งแล้วนะ
ช่างเป็นสิ่งที่
เตะออกแก๊งเลย
ทรหด
นี่
เอาคลิปลงเลยพี่แม็ก
ไหนล่ะ มันชื่ออะไรวะ มันออกจากเกมไปแล้ว
มันออกเกมไปแล้ว
เออ เออ มันอาจบังอาจมายิงได้ไงเนี่ย
มันเร็วมากเอ้า
เว้น
มายิงแล้วก็หนีออกไปเห็นไหม ไม่กล้ายอมรับความจริง เอ้ย คนเราเนี่ยจะบอกไว้เลยนะ คนกล้าทำอะไรต้องกล้ายอมรับผลที่ตามมา ไป จบคลิป